หนึ่งคนที่เจอการบูลลี่ค่อนข้างจะหนักหน่วงมากย้อนกลับไปนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแฟนคลับเขาเหนียวแน่นมากจริงๆนั่นก็คือสาวริชชี่อรเณศคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
คนนี้ถ้าจำกันได้ย้อนไปถึงเส้นทางก่อนที่จะมาเป็นนางเอกเป็นนักแสดงเนี่ยเธอเป็นนักกีฬาแบดมินตันนะ ทีนี้ตีแบดไปตีแบดมาโอ้โหความสวยมันปิดไม่มิดจริง
ครับ
ๆ เปล่งประกายจนสะดุดตานักปั้นอย่างพี่เอเนี่ยค่ะ
โอ้ยน่ารัก
ก็เลยดึงมาเป็นนักแสดง
ใช่ครับ
หลังจากนั้นก็เลยเริ่มมีภาพยนตร์มีละคร
โอ้ใช่ครับแล้วก็มีผลงานออกมาเยอะแยะมากมายครับแต่ต้องบอกเลยครับว่าช่วงแรกๆนะครับที่ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงแน่นอนคุณกีฬาแบดมินตันน่ะมันกีฬาที่ค่อนข้างแข็งแรงนะ
ค่ะ อืม
แล้วก็แบบหนักหน่วงฮะแต่ว่าการแสดงของเธอในช่วงแรกเนี่ยออกมาก็มีคนเข้าไปพูดถึงเยอะมากว่าเฮ้ย่เล่นเป็นธรรมชาติมากเลยนะ
ใช เออ
เล่นเป็นต้นไม้
เออ
เล่นเป็นก้อนหิน เล่นแข็งเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยก็
เออ แต่จริงๆ คนอ่านแล้วมันก็ไม่ตลกนะโอ้ไปอ่านคอมเมนต์อะไรหนักๆเข้าถ้าย้อนกลับไปอ่านเนี่ยค่อนข้างที่จะถ้าเป็นเตยโดนแบบเนี้ยเรารู้สึกว่า
มันไม่ตลกนะ ครับ
โอ้โห จิตตก รับไม่ได้เหมือนกัน
ครับ ใช่แต่ว่าไม่เกิดขึ้นกับริชชี่ครับไม่ใช่ว่าเขาไม่ใส่ใจหรือว่าเอ้ยมีคนว่าเขาแล้วเขาไม่ฟังความคิดเห็นคนอื่นแต่เปล่าเลยครับเธอบอกว่าเธอเนี่ยนะฮะเอาความรู้สึกตรงนี้เนี่ยมาปรับใช้แต่ใช้ยังไงเอาไปฟังกันครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
มันอาจจะเป็นนิสัยเราไปแล้วมั้งคะเพราะหนูเป็นนักกีฬาตั้งแต่5 ขวบเหมือนตอนหนูเล่นหนังเขาก็บอกว่ามันเป็นอะไรที่แบบกดดันมากเลยนะเครียดมากเลยนะแบบทำไมเราดูแบบรับได้คืออาจจะความคิดเราค่ะหนูรู้สึกว่าเราโฟกัสแค่สมมุติว่าเขาพูดว่าต้องทำอันนี้ให้ได้เราก็จะโฟกัสอันนี้อย่างอื่นคือมันเป็นแบบหนูว่ามันไม่ใช่หน้าที่เราที่เราต้องแบบเหมือนโซแข่งเงี้ยค่ะกองเชียร์ทุกอย่างกดดันแต่สิ่งที่เราต้องทำคือวิ่งตามลูกลูกนั้นแบบเหมือนสู้กับมันชนะมันให้ได้อะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ได้มองหน้าคู่ต่อสู้ไม่ได้อะไรแบบพอเรามาอยู่กับตรงนี้มันเราก็เลยเลือกโฟกัสบางอย่างได้อะไรเงี้ยค่ะทุกวันนี้ลิก็รู้สึกว่าแบบเราก็รักการแสดงมากขึ้นแล้วก็อยากจะเป็น character ใหม่ๆให้ทุกคนได้เห็นพัฒนาการของเราด้วยหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการดูละครลิศและก็พัฒนาการของลิศไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะการพูดการจาของเธอก็คือน่ารักมาก
น่ารัก
ใช
ใช่
คุณผู้ชมค่ะจริง
่
ๆ แล้วก่อนหน้านี้นะคะเมื่อปีที่แล้วในละครเรื่องขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ อันนี้พิสูจน์ความสามารถที่พวกเราเอง
ฮะ
คุณผู้ชมเองการันตีได้เลยว่าตอนนี้ฝีมือการแสดงของเธอเนี่ยพัฒนาขึ้นมากเพราะฉะนั้นในปีนี้นะคะ
ครับ อืม
ต้องจับตาดูให้ดีละครที่กำลังถ่ายทำอยู่ทั้งสิเนหาสารี แล้วก็พระจันทร์แดงนะคะ ติดตามได้ทางช่องวัน31แต่จริงๆแล้วเรื่องบูลลี่อะไรต่างๆเนี่ยอันเนี้ย
ครับ
นับถือเลยนะที่เอามาเป็นแรงขับของตัวเองแต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะไปเที่ยวว่าชาวบ้านให้เขาไปเป็นแรงขับนะ
ใช่ ครับ อืม
บางทีการให้กำลังใจมันก็เป็นเรื่องที่ด
เออ ใช่อันนี้ถือีว่าเป็นวิธีคิดที่ดีนะครับในการปรับใช้เพราะในมุมต่างๆที่มันมีเรื่องแย่ๆมันมักจะมีเรื่องดีๆซ่อนอยู่เสมอครับคุณผู้ชมครับ
อืมค่ะ